และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันมา เรียกว่าเรียนรู้ร่วมกันมาเกินครึ่งทางแล้วเรามาพบกับวิทยากรท่านที่สี่ค่ะนั่นก็คือคุณครูทรายหรือว่าคุณครูนริศรานิยมศิลป์ชัยค่ะเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนเนี่ยแหละค่ะโรงเรียนวัดละมุดที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อบ้างเมื่อกี้เราได้คุยกันเกี่ยวกับภาษาไทยเกี่ยวกับคณิตศาสตร์กันแล้วครูทรายครูทรายยังยังอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูทราย
<laughs>
ครูทรายเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราได้ใช้วิธีการบูรณาการเข้ามากับวิทยาศาสตร์ด้วยอุ้มว่ามันน่าจะยากกว่าเพื่อนไหมเอ่ย
ค่ะ ก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็คือโดยปกติแล้วอะค่ะ วิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่สามารถนำมาปรับใช้กับกระบวนการนี้ได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ
โอ้ได้อย่างดีเลยอันนี้แบบไม่ไม่ได้คุยนะคะ
ค่ะ
คือทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงครูทรายเหมือนที่อุ้มเป็นห่วงนะคะว่าวิทยาศาสตร์จะเข้ามาอยู่ในการบูรณาการผ่านสมุดบันทึกยังไงถ้าอย่างนั้นเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันค่ะรูปแบบที่ครูทรายนำมาใช้ในการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ของครูทรายครูทรายทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นวิชาที่สามารถนำมาปรับใช้นะคะ ในกระบวนการ Active Learning นะคะ ได้ชัดเจนที่สุดนะคะ โดยในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เอ่อ จะบูรณาการนะคะ เข้ากับในสาระที่หนึ่งนะคะ วิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะ ในมาตรฐานที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดที่ เอ่อ ปสามทับหนึ่ง และ ปสามทับสอง นะคะ ในเรื่องของอาหารนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ เอ่อ ซึ่งคุณครูนะคะ ในการ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ คุณครูก็จะตั้งคำถามนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเกิดข้อสงสัยนะคะ โดยจะเชื่อมโยงกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ต่อสอนต่อจากครูมาตอฮานะคะ นะก็ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเชื่อมโยงกับคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะ โดยคุณครูเนี่ยก็จะตั้งคำถามนะคะ เชื่อมโยง โดยบอกว่านะคะ ในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนใช้เงินซื้ออะไรไปบ้างนะคะ นักเรียนก็จะตอบได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆนะคะ ทั้งที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็คำถามที่สองนะคะ ก็บอกถามนักเรียนต่อนะคะ เพื่อกระตุ้นความสนใจต่อว่าสิ่งใดบ้างนะคะ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของนักเรียนนะคะ ในคำถามนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถตอบได้อย่างหลากหลายนะคะ อย่างเช่น นักเรียนอาจจะ ตอบเกี่ยวกับอาหารนะคะ น้ำแล้วก็ต่อด้วยอากาศด้วยนะคะ
อืม
จากคำถามนะคะที่คุณครูได้กระตุ้นนักเรียนไปนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดเกิดการสงสัยนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ทีนี้การที่นักเรียนสงสัยและก็ตั้งคำถามให้กับตนเองเนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยต้องการที่จะสืบค้นนะคะ สืบเสาะหาคำตอบด้วยตนเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในกิจกรรมนะคะของวิทยาศาสตร์นี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมจับคู่อาหารหลักห้าหมู่นะคะ
โอ
โดย้คุณ
น่าสนุก
ค่ะ
จังเลย
ค่ะ โดยที่คุณครูเนี่ยก็จะแจกรูปภาพนะคะ อาหารแต่ละประเภทไปนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ
อืม
เอ่อพวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนำนำภาพอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ มามาจับคู่กับสารอาหารนะคะ ทั้งห้าหมู่ให้ให้สอดคล้องกันนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้ค่ะ นักเรียนก็สามารถสืบค้นนะคะ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อาจจะสืบค้นจากหนังสือเรียนเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ในกระบวนการนี้ค่ะ
อืม
ก็จะฝึกการคิดวิเคราะห์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ปฏิบัติจริงนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลต่อไปค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ค่ะ ล้วนจะเป็นล้วนเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะที่สามารถนำมาปรับใช้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม อืม โอ้โฮ ก็ถือว่าเป็นการ อ่า ต่อเนื่องกันตามไทม์ไลน์จากภาษาไทยมาที่คณิตศาสตร์
ค่ะ
พอมาคณิตศาสตร์ที่สอนเรื่องการ อ่า มีรายรับรายจ่ายเรียบร้อยแล้ว ได้คิดแล้วล่ะว่ามีเงินเท่าไร เหลือเท่าไร ไปซื้ออะไรบ้าง ทีนี้ก็มาโฟกัสที่วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมว่า อ่า อาหาร เงินที่เอาไปซื้ออาหาร
ใช่ค่ะ
คุณค่าของอาหารหลักที่ คุณค่าทางโภชนาการที่เด็ก ๆ ไปซื้อมาเนี่ยมันคุ้มค่าหรือมันขาดทุน <chuckles> สำหรับสุขภาพของเขา
<laughs>
อย่างงั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องซื้ออาหารที่มีประโยชน์นะคะ จากที่เรียนไปแล้วค่ะ
เออ ครูทรายค่ะ ครูทรายสอนวิทยาศาสตร์น้อง ๆ ชั้นไหนอะคะ?
สอนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกเลยค่ะ
โอ้ สอนทุกชั้นเลยทีนี้พอนำวิชาวิทยาศาสตร์มาบูรณาการแบบนี้
ใช่ค่ะ
พอนำมาเชื่อมโยงกับสมุดบันทึกอะค่ะ มัน มันมีการเชื่อมโยงกันยังไงคะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ในแบบฉบับของครูทรายอะค่ะ
ค่ะในการเชื่อมโยงกับสมุดบันทึกนะคะ ก็จะเน้นการสอนนะคะ ที่ทำให้นักเรียนรู้ว่าวิทยาศาสตร์นะคะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็ต้องรู้ว่านักเรียนในระดับชั้นป
อืม
สาม นะคะต้องได้รับได้เรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ที่สามารถเอ่อเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ด้วยนะคะ ซึ่งในการเชื่อมโยงกับสมุดบันทึกนะคะ รายรับรายจ่ายเนี่ยในเรื่องของคุณค่าของอาหารนะคะ
อืม
ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยรู้ว่านักเรียนนะคะควรรับประทานอาหารใดนะคะ
อืม
ที่มีประโยชน์กับนักเรียนนะคะเอ่อเราเนี่ยก็จะใช้เนื้อหาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะมาอธิบายแล้วก็บูรณาการให้เข้ากับเอ่อรายการบันทึกบันทึกรายการที่นักเรียน
ค่ะ อืม
บันทึกลงไปในสมุดค่ะ
อ๋อ อย่างใบงานนี้คือเรื่องสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ ถ้าอ่านในหนังสือนี่มีง่วง <chuckles> หลับได้ <chuckles> แต่พออ่า
อันนี้จะเน้นค่ะ จะเน้นการสืบเสาะหาความรู้ค่ะ
เป็นวิธีการแบบนี้ เน้นการสืบเสาะหลับไม่ได้ เพราะว่ากำลังตั้งใจจดจ่ออยู่ ครูทรายคะ ก่อนที่ครูทรายจะเล่าต่อ อุ้มเห็นนิดนึงคือครูทรายมีสื่อการสอนที่ดูมีสีสันน่าสนใจด้วย ตรงนี้ค่ะ ครูทรายเป็นคนทำเองหรือว่ามีวิธีการอ่าหาสื่อการสอนแบบนี้มายังไงอะคะ
ก็สืบค้นจากพวก Facebook อะค่ะ ตอนนี้มีการแชร์เยอะแยะเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เออนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองให้มันเข้ากับนักเรียนที่ที่เราสอนนะคะ
อื ม ค่ะ โอเค ทีนี้ไปต่อค่ะ ไปต่อคืออ่าเชื่อมโยงกับอ่าการบันทึก อย่างอันนี้คือใบงาน คือต้องไปเป็นเรียกว่าให้เด็กๆได้มีการสืบเสาะใช่ไหมคะ ครูทราย ครูทรายเล่าให้ฟังต่อหน่อยค่ะ
ค่ะก็ให้นักเรียนนะคะ เมื่อเมื่อนักเรียนได้ได้ใบงานไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนสืบเสาะทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่อยู่ในห้องเรียนแล้วก็มีหนังสือเรียนนะคะ ที่สามารถสืบเสาะได้เช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนก็จะสามารถเอ่อหาข้อมูลจากในนั้นได้ค่ะ
อืม ค่ะ ครูทรายค่ะ ถามเพิ่มนิดนึง อ่า อย่างครูทรายอ่ะจะสอนตั้งแต่ชั้นปหนึ่งถึงปหกเลย ทีนี้พอเป็นวิชาบูรณาการเนี่ยค่ะ จะมีการแบ่งแบ่งการเรียนเป็น อ่า เรียกว่าระดับชั้นไหมคะ หรือว่ามองโดยภาพรวมด้วยกันยังไงบ้าง
โดยธรรมชาติของวิทยาศาสตร์แล้วค่ะเอ่อก็จะมีการเรียนการสอนในแต่ละเนื้อหาของของแต่ละระดับระดับชั้นนะคะ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แต่ก็จะมี
อืม
การเชื่อมโยงนะคะ จากปหนึ่งไปปสองนี่ค่ะ ก็จะมีการเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
<coughs> ก็แต่ในในเอ่อในสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายของเราอะค่ะ ก็จะมีการบูรณาการเพิ่มขึ้นนะคะ ในทั้งห้าวิชาหลักค่ะ
อืม ก็คือจะต้องมีการเลือกเรื่องมาในแต่ละครั้งที่จะต้องสอน
ใช่ค่ะ ให้สอดคล้องกับเนื้อหาปสามด้วยอะค่ะ
อืม ส่วนถาม อ่า คุณครูแต่ละท่านมาเมื่อสักครู่และถามครูทรายบ้างดีกว่า ในส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ พอมาเป็นบูรณาการ มันทำให้เด็กๆเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นในมุมมองของครูทรายยังไงบ้างอะคะ
ค่ะในในบูรณาการนะคะ นักเรียนก็จะมีส่วนร่วมในการคิดมากขึ้น
อืม
นะคะนะแล้วนักเรียนเนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมออกแบบสมุดบันทึกด้วยตัวเองนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนฝึกการคิดทักษะการคิดมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ พอต้อง อ่า เราต้องคิดในเรื่อง อ่า เวลาจะวางแผนการสอนเนาะ มีการ พี แอล ซี กันค่อนข้างจะพูดคุยกันบ่อย แล้วก็
ได้ค่ะ
อ่า พูดคุยกันให้เวลากับการพูดคุยกับคุณครูท่านอื่นๆ พอเรามาสร้างเป็นเรียกว่าการทำงานของคุณครูที่ทำงานกันเป็นทีม ไม่ใช่ใครสอนวิชาไหนก็สอนวิชานั้นและ แต่ต้องมามีการพูดคุยกัน ในส่วนเนี้ยในส่วนของตัวคุณครูทรายเองรู้สึกสนุกหรือว่ารู้สึกชอบในส่วนไหนที่ทำให้อ่าการทำงานของเรากลายเป็นการทำงานเป็นทีมแบบนี้อะคะ
ค่ะ ก็ใน พี แอล ซี นะคะ เราก็จะ พี แอล ซี กัน ข้างบ่อยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยนะคะก็ทำให้คุณครูเนี่ยได้มาปรึกษาการคุยกันนะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ที่ได้รับของแต่ละคนนะคะทำให้เรารู้ว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาอะไร
อืม
แล้วก็จะทำให้เอ่อสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณครูทรายค่ะ